ครับข้อที่ 41 นะครับ ในวงจรกระแสไฟฟ้าสลับ ถ้าความสัมพันธ์ของความต่างศักย์ ของแหล่งกำเนิด E แปรกับเวลาใดๆตามความสัมพันธ์ E เท่ากับ 20 ไซน์ 314 t จงหาค่ายังผลหรือค่ามิเตอร์ของความต่างศักย์ และความถี่ของกระแสไฟฟ้าสลับนี้นะครับ เราก็มาดู วิธี ทำนะครับ ก็ จากนะครับที่เขากำหนดให้นะครับก็คือ E เท่ากับ 20 ไซน์ 314 t นะครับ ตรงนี้ เราก็จะเอามาเทียบ กับนะครับก็คือ V นะครับเท่ากับ Vm sin โอเมก้า t นะครับ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรารู้นะครับจากที่ เราเทียบกันมานะครับ เราจะได้ว่านะครับ Vm นะครับตรงนี้ ก็จะเท่ากับ 20 นะครับ แล้วก็โอเมก้าเท่ากับ 114 นะครับ สิ่งที่เรารู้นะครับตรงนี้ เราก็จะได้ Vm เท่ากับ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ โอเมก้าของเรานะครับ เท่ากับ 314 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เรารู้นะครับ ทีนี้เขาให้หานะครับ อันแรกครับ ค่าของความต่างศักย์นะครับ ตรงนี้ ก็คือให้หา เราจะหา VRMS นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้หาความถี่ F นะครับ ตรงนี้เราจะหา VRMS ก่อนนะครับ เราก็จะหาจาก VRMS นะครับ เท่ากับ VM นะครับ ส่วนด้วย รากที่2ของ 2 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ VM เท่ากับ 20 นะครับ ส่วนด้วย รากที่2ของ 2 นะครับ ทีนี้นะครับในคำตอบของเรานะครับไม่มีนะครับ ทีนี้เราจะนำเอา รากที่2ของ 2 นะครับ คูณทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราก็จะได้ VRMS ของเรานะครับ เท่ากับ ข้างบนนะครับก็จะเป็น 20 นะครับ คูณอยู่กับรากที่2ของ 2 นะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็น รากที่2ของ 4 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ทีนี้ 2 หารกับ 20 นะครับ ก็จะเท่ากับ 10 นะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้เป็น 10 รูท 2 นะครับ ตรงนี้ หน่วยเป็น โวลต์นะครับ ตรงนี้ VRMS ของเราเท่ากับ 10 รูท 2 นะครับ ตรงนี้ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ทีนี้เราจะมาหาความถี่นะครับ ความถี่ F นะครับ เราจะหา F นะครับ จากนะครับ โอเมก้าเท่ากับ2พาย F นะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายข้างหา F นะครับ เราก็ได้ F เท่ากับ โอเมก้าส่วน2พายนะครับ ตรงนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ โอเมก้าของเรามีค่าเท่ากับ314นะครับ ส่วนด้วย2พายนะครับ ก็คือ2คูณอยู่กับ 3.14 นะครับ จากนั้นนะครับ บวกลบคูณหารกันออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ2คูณอยู่กับ 3.14 นะครับ ก็จะได้เป็น 6.28 นะครับ 6.28 นะครับ ทีนี้เราจะเอา 314 นะครับ หารอยู่กับ 6.28 นะครับ F ของเรานะครับ ก็คือ 314 นะครับ หารอยู่กับ 6.28 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับนะครับ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ เราหารกันออกมาแล้วนะครับ F ของเรามีค่าเท่ากับ 50 เฮิรตซ์นะครับ ฉะนั้นข้อที่ 41 นี้ เราจะตอบข้อที่ 3 นะครับ ก็คือ ความต่างศักย์นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 รากที่ 2 ของ 2 โวลต์นะครับ แล้วก็ ความถี่นะครับ มีค่าเท่ากับ 50 เฮิรตซ์ครับ ตอบข้อที่ 3 ครับ